เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา Hello everyone, welcome to MotoGP 2025. We are the Junior Ponglang Band from Kalyaprasit School. สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน MotoGP 2568 พวกเราวงโปงลางจากโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ